กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมียฝรั่งเดนมาร์กหรือป้าเอเนาะจ้ะ ไปกันวันนี้เปิดเรียนวันแรก นักเรียนได้โดนนี่เป็นนักเรียนโขงเนี่ยวะ <coughs> เบิ่งลูกสาวข่อย นอนตันทาง ถอยเลย เออ ไป <laughs> แล่นไว้หลบ น้องไฮดี้ เฮ้ย คิดฮอดเฮีย บอกเลยพี่น้อง มื้อเนี้ยเมื่อยมากๆ เลยบ่อยากไปโรงเรียน แต่มันเป็นหน้าที่เนาะจ้ะเนาะ เป็นหน้าที่ มันก็บ่ง่ายเนาะ เฮาก็มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ก็ต้องมาเรียนภาษาเขา ภาษากะ มันเป็นศัพท์เฉพาะ มันก็บ่ง่ายเด้พี่น้อง บางคนก็อาจจะแบบว่าคิดว่ามันง่าย ตอนแรกเอคิดว่า ถ้าถามเอน่ะ เฮ็ดงานดูแลผู้เฒ่า ถ้าส่วนตัวเอนะ เฮ็ดงานเอเฮ็ดได้ เอบ่มีปัญหาเลย เอสามารถแบบว่า ก็แต่ว่าถ้าเฮามีคำถามหยังซี้ เอก็บ่อยากอายที่จะถามเพื่อนร่วมงานนะ ก็คือก็ถามเลย แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่าผู้ใดที่เขา เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ผู้ใดที่เขาช่วงนั้นเขาสะดวกที่จะตอบคำถามเฮาอิหยังแบบนี้นะ แล้วเอก็บ่อยากอายที่จะ บ่แม่นว่าเฮาโง่ แต่เพียงแต่ว่าเฮาบ่รู้หมดทุกอย่างแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เพิ่งเริ่มที่จะเฮ็ดงานสายนี้ หรือเพิ่งเริ่มที่จะมาเรียนรู้งาน เพราะฉะนั้นแล้วการที่เฮาถามเขา บางคนเขาก็เหมือนกับเขาก็มีความสุขที่จะอธิบาย หรือว่าบ่ซีเรียส บ่ เขาเอิ้นว่าหยัง คือเขาก็มีความสุขในการที่จะให้คำแนะนำเฮา แล้วเขาก็ดีใจที่เฮาอยากรู้ อยากเห็น อยากถาม บ่แม่นว่าเฮาปล่อยโง่หรืออิหยังแบบนี้ เอบ่ได้คิดว่าเอปล่อยโง่ เอคิดว่าถ้าเอรู้มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อหน้ามา เฮาก็บ่ต้องถามเขาอีกแหม เฮาก็ถามเรื่องอื่นที่เฮาบ่รู้ เพราะว่าบางเทื่อกว่าที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เฮาบ่รู้อะ มันบ่ได้เกิดทุกมื้อเด้พี่น้อง สมมุติว่ามื้อนี้เออาจจะเจอผู้เฒ่าปฏิเสธบ่อยากอาบน้ำ แต่เฮาก็ต้องเขียนในรายงานอยู่แล้วว่า เออ ผู้เฒ่าบ่อยากอาบน้ำ แต่เฮามีความสามารถที่จะเอาผู้เฒ่าอาบน้ำได้บ่ เฮาอาจจะเว้าไปแบบ มื้อนี้ แต่ว่ามื้ออื่นมันร้อนเด้ แต่ว่าตอนบ่ายมันร้อนเด้ แบบเฮาก็หาเรื่องเว้าแหมพี่น้อง ใช้จิตวิทยา ใช้เทคนิคความสามารถของเฮานี่ล่ะ ถ้าผู้เฒ่าบอกว่าบ่กินจั่งซี้ หรือจะบ่อยากกินข้าว หรือบ่อยากกินน้ำจั่งซี้แหม อุ๊ย เนี่ย อากาศมันร้อน ข้อยบ่ได้มาหาเจ้าอีกง่ายเด้ จักหน่อยพู้นน่ะ ถ้าเจ้าอันนี้เจ้ากินเลย เจ้ากินตอนนี้ได้บ่ จิบจักหน่อยก็ยังดี ซิมเบิ่ง อันนี้มันเป็นอันที่แบบว่าแซ่บ อิหยังเฮาก็เว้าไปพี่น้อง มันเป็นการใช้จิตวิทยาในการดูแลผู้เฒ่านำ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเรียนรู้อีกเยอะ ขนาดเอไปเป็นพนักงานชั่วคราวอยู่บ้านผู้เฒ่าน่ะ ปีครึ่งละ บางเทื่อยังมีความรู้สึกว่า เออ แต่ว่าการใช้อุปกรณ์ซ่อยเหลือต่างๆ เอมีความบ่ย้าน มีความกล้าที่จะใช้เอง โดยที่ใช้เองผู้เดียวจั่งซี้แหม นอกจากบางอย่างที่ยังมีอย่างหนึ่งอยู่ที่เพิ่งเคยเห็น แล้วก็ใช้ไปครั้งก่อนพู้นที่ไปเฮ็ดงานร่วมกับน้องมนต์เนาะจ้ะเนาะ บ้านอีสานเดนมาร์ก ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นแล้วบัดนี้ยังงงๆ อยู่ว่า เฮ้ย โตนี้บ่ทันได้เคยเห็นเด้ บ่ทันได้เคยใช้ ก็ยังใช้บ่ทันเป็น แต่ว่าก็ไปนำกันสองคนก็เบิ่งแบบซอยกันเอาผู้เฒ่าเปลี่ยนผ้าอ้อม ก็ไปนำน้อง เออ น้องก็พาเฮ็ด แต่ว่าเจ้าของบ่ทันได้กล้าจับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ งงๆ อยู่ว่าเฮ็ดบ่ทันได้เป็นน่ะนะ เอาง่ายๆ ก็คือบ่ทันได้กล้าใช้เอง มีอย่างหนึ่ง มีอย่างแรกล่ะที่บ่ทันได้กล้าใช้เอง แต่เป็นพวกลิฟต์ยก หรือว่าเป็นอุปกรณ์บางอย่าง เฮายังใช้เองได้เลย บ่ได้ผ่านการฝึกมาแล้ว ผ่านจากผู้เชี่ยวชาญมาแล้วจั่งซี้นะ เขาเซ็นใบให้แล้วว่าเอสามารถใช้ได้ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ อิหยังซี้นะ <coughs> ก็โอเคอยู่เด้ สำหรับเอนั่น เอก็ว่ามีความสุขในการเฮ็ดงาน แต่ว่าเรียนเนี่ย เมื่อยอีหลี นั่งอยู่หมดมื้อ มื้อนี้นี่ ตอนนี้ 8 โมง เพราะว่ามื้อนี้เข้าเรียน 8 โมง 40 ตอนนี้เอออกมานี่ 8 โมง 8 โมง ตอนนี้ 8 โมง 2 นาที ก็ไปฮอดพุ้นก็ประมาณ 8 โมง ตีไปโลด 8 โมง 20 อยู่ดอก เออ แต่ว่าหม่องจอดรถสิมีบ่นอ เฮาก็คิดไป เพราะว่า มาสวยเด้ ปกติไปแต่ 7 โมงกว่าออกแล้ว เพราะว่าเข้าเรียน 8 โมง 10 ถ้า 7 โมง 45 นี่ก็หาหม่องจอดรถยากแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น ถ้าเฮาออกไปได้ไว เฮาก็ควรที่จะออก แต่ว่ามื้อนี้พอดีครูเขาให้เข้าเรียนตอน 8 โมง 40 แหม ก็เลยได้ไปสวยจักหน่อย เป็นการเปิดเทอมมื้อแรก เปิดก็ส่ำเทอม 2 นั่นล่ะ ไปเทอม 1 ผ่านแล้ว ผ่านเรียน ผ่านฝึกงาน บัดนี้เฮามาเทอม 2 <coughs> เทอม 2 เนาะ คือความรู้สึกแบบว่าเมื่อย บ่อยากไปโรงเรียน อยากพัก เพราะว่าทันได้พักเลย เมียเมืองไทยไปฮอลิเดย์ก็ส่ำบ่ได้ฮอลิเดย์แหละ ก็จักอิหยังแหน่ <coughs> 3 อาทิตย์ กลับมาก็เฮ็ดงาน 5 มื้อ ฝึกงาน 5 มื้อ เสาร์กับอาทิตย์เฮ็ดงาน มันเลยบ่มีมื้อหยุด ก็เลยเมื่อยแหม คือจั่งบ่อิ่ม นอนบ่อิ่ม พักผ่อนบ่เพียงพอ เป็นเบลอๆ จั่งใดบอกบ่ถูก ก็เลยเว้ากันกับน้องอีกคนหนึ่งว่า หรือว่าเป็นจากติดโควิดมาวะ พุ้นแหล้ว หาหม่องโทษได้ โทษโควงโควิดไปอีกพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ บ่มีแนวโทษก็สิโทษไป อ่ะ ใส่แว่นตอนแดด บัดขี่มาจักหน่อยบ่มีแดดจ้อย รู้สึกสายตาก็ โอ้ย เหมือนกับแก่ไปแล้วอ่ะ ผักบุ้งกับหัวกะปลูกพี่น้อง คันว่าสิให้กินผักบุ้งเพื่อบำรุงสายตาเนาะ <laughs> ผักบุ้งกับหัวกะปลูก เดี๋ยวสิทำท่าไปเขียนไปถามน้องมนต์อยู่ มีผักบุ้งให้ป้าสักกำไหม คือสิแซ่บกินผัดผักบุ้งจวด โอ้ย เมื่อยอีหลีพี่น้องจ๋า เมื่อยแอะแหละ ตอนแรกก็คิดว่าหรือจะพัก พักจัก 3 เดือน 4 เดือนจั่งซี้แหม มันพักบ่ได้เด้ ถ้าพักแล้วแฮ่งแต่สิขี้คร้านไปหน้า อายุหลายนำแล้ว คันสิเรียนก็เรียนต่อเนื่องไปให้มันจวดๆ ให้มันจบโลดนะ คิดว่า ได้เท่าใดก็เอา เอาผ่านนั่นล่ะ บ่มีความหวังหลายดอก บ่ได้คิดว่าต้องเอาคะแนนหลายหยังซี้ เอาผ่าน เอาสามารถเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าการทำงานตรงนี้เนาะ เอาง่ายๆ เนาะพี่น้อง การทำงานตรงนี้ คือมันต้องใช้ มันต้องเจอผู้เฒ่าหลากหลายไปเรื่อยๆ แล้วเฮาต้องเรียนรู้ไปนำเรื่อยๆ แหม เฮาบ่สามารถจะเรียนรู้ในช่วงที่เฮาเรียนได้อย่างเดียวเด้ เฮาต้องออกไปเจอประสบการณ์เองข้างหน้า ข้างนอกคือเก่า เจอประสบการณ์จริงคือเก่า บ่ได้แม่นว่าสมมุติ ถ้าเป็นการสอบก็สมมุติว่าคนแก่คนนี้จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเอจะเป็นการทำคลิปเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าอาจจะต้องมีพูดภาษาไทยบ้างเนาะ ก็จะมี FC ก็อินบ็อกซ์มาเนาะ พี่เอ ภาษาอีสานเนาะ บางคำก็ฟังไม่ออกเลยพี่ อหย่างแบบนี้ พูดไทยหน่อยได้ไหม แบบหนูก็เข้ามาติดตามพี่ ดูคลิปพี่หลายคลิปแล้ว แต่ว่าฟังไม่ออกหมด ฟังเป็นบาง ออกเป็นบางคำ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้นะจ๊ะ วันนี้ก็ขอเป็นภาคเดิมก่อน ก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็จะประมาณว่าพูดเกี่ยวกับการฝึกงาน การเรียน ตอนนี้ก็คือเหนื่อยมาก อยากพัก แต่พักไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าอายุเยอะแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 45 45 เต็มไปเมื่อวันที่ 25 กรกฎาที่ผ่านมา เต็ม 45 ขวบแล้ว ตอนนี้ก็คือเหนื่อย ฝึกงาน 5 วัน แล้วก็ทำงานเสาร์อาทิตย์ มันก็เลยเหมือนกับร่างกายมันไม่ได้พักผ่อนเพียงพอ มันก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่า ตอนแรกคิด เพราะว่าจะคุยกับลุงที่บ้าน คือสามีเนาะ ที่เรียกลุงก็คือนี่คือสามี <laughs> แต่เรียกลุงเพราะให้เกียรติแกเนาะ แกอายุเยอะกว่าเรา 30 ปี ตอนนี้ลุงก็ 75 ลุงก็เมื่อเช้าลุงก็พูดประมาณว่า อีก 10 วัน เย่ อีก 10 วันจะได้เจอหมอ <laughs> แกก็กินมอร์ฟีนต่อไป ปวดเมื่อไหร่ก็กิน แต่เรามีโอกาสเนาะ เอมีโอกาส เอน่ะมีโอกาสได้คุยกับเหมือนกับคนที่เขาเรียนสูงกว่าที่เราเรียนอยู่ตอนนี้ คือคนที่เขารู้จักเรื่องยาเรื่องอะไรพวกนี้ มีโอกาสได้ถามสัมภาษณ์ถามเขาว่า ลุงอ่ะ ตอนเนี้ยลุงกินมอร์ฟีนอ่ะ มันจะเป็นอันตรายไหม เพราะลุงอ่ะกินวันละเท่านี้เท่านี้ เขาก็ถามว่ากี่มิลลิกรัม กี่ mg มิลลิกรัมนั่นแหละ เม็ดหนึ่งอ่ะมีกี่มิลลิกรัม เราก็เลยบอกไปว่า 10 มิลลิกรัม ลุงกินไปวันละ 2 ถึง 3 เม็ด แกก็บอก โอ๊ย ให้แกกินไปเลย ไม่อันตราย เพราะว่ามันก็แค่ คือร่างกายมันทนได้อยู่แล้ว หมอเขาถึงจ่ายยามาให้ หมอก็อนุญาตให้กินได้วันทุก 4 ชั่วโมง 1 เม็ด คือทุก 4 ชั่วโมง แต่ถ้าแกปวดมากๆ แกก็ยังกินต่อไปอยู่นะ แกก็ยังกินต่อไปอยู่ <coughs> บางทีก็ กินมันต้องกินอ่ะ เพราะถ้าไม่กินก็คือแกนอนไม่ได้ แกก็จะกินประมาณช่วง 4 โมงเย็น 1 เม็ด 2 ทุ่ม 1 เม็ด แล้วก็ถ้าแกตื่นมาเข้าห้องน้ำหรืออะไรรอบดึก ถ้ามันปวด หรือแกไม่ได้นอน แกก็จะกินอีกเม็ดนึง แต่ถ้าแกไม่ปวดไม่อะไรแกก็ไม่กิน ก็คือแสดงว่าวันนั้นกินไปแค่ 2 เม็ด เออ จะมีรอบดึกถึงจะเป็นเม็ดที่ 3 เพราะว่าถ้าแกไม่ได้นอน แกก็เดี๋ยวตื่นเช้ามาก็จะอาการหงุดหงิด อารมณ์เสีย นู่นนี่นั่น ก็ทั่วไปคือมันนอนไม่อิ่มอาการเนาะ เหมือนกับคนไม่ได้นอนเต็มที่ แล้วอีกอย่างลุงก็ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยกินข้าว แต่ถ้าเราทำอาหารไทยให้ แกก็กิน พอแกกินอาหารไทย เราก็เลยทำให้แกประจำ แต่วันนี้บอกแกว่า วันนี้ขอพักนะเหนื่อย แล้วก็ให้แกหาอาหารเย็นทานเอง เพราะว่าวันนี้เอกก็เรียนถึงบ่าย 2 เออ เลิกเรียนบ่าย 2 แล้วก็ <coughs> มอนส์ เลิกเรียนบ่าย 2 ก็เลยแบบ อย่างนั้นแหละ เราก็ กว่าจะกลับบ้านก็ต้องแวะซื้อของเข้าบ้านด้วย แวะซื้อของให้แกด้วย ก็เลยกลายเป็นบอกแกว่า ขอเป็นให้แกหาอาหาร ให้แกทำกับข้าวเย็นเอง วันนี้เราก็ได้พัก เราก็จะทำอะไรของเรานิดๆหน่อยๆ เพราะว่าตอนวันนี้เรามีแขกเนาะ มีแขกมาตั้งแต่มีลูกสาวของเพื่อน <coughs> น้องขิงมาเที่ยว แล้วก็จะมี ไม่ได้ทำอะไรให้นางหรอก นางก็ดูแลตัวเอง แต่เราก็แค่จะทำอาหารเย็น เพราะกินข้าวเย็นด้วยกัน วันนี้ก็ห่อข้าวพี่น้อง ห่อข้าวกับอะไร ไข่ต้มกับปลากระป๋อง <laughs> เป็นเมนูที่แบบว่ายอดฮิต เพราะว่ามันง่าย หุงข้าวอย่างเดียว แล้วก็หยิบปลากระป๋อง แล้วก็ไข่ต้มขึ้นรถเลย จบข่าว ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ง่าย ชิล <laughs> นี่แหละ ไม่มีอะไรพี่น้อง เปิดเรียนวันแรกก็จะประมาณ เนาะ ก็เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเริ่มใช้ภาษาไทยนะคะ เพื่อ FC หลายท่านไม่เข้าใจภาษาอีสาน <laughs> เอาจริงๆก็เข้าใจอยู่นะ แต่บางทีเราก็จะตกลาว เวลาเราพูดไทยเราก็จะตกลาว <laughs> ก็จะมีการแบบ ขำๆเจ้าของ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้ มื้อวานนี่ก็แบบเลิกงานมาแล้วก็เหนื่อยมากที่สุด เหนื่อยที่สุดในสามโลก ก็เลยบอกตัวเองว่าวันนี้ไม่ต้องทำอะไร วันนี้ไม่ต้องทำคลิป ตอบคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบ เพราะฉะนั้นก็ค้างคอมเมนต์ไว้ก่อน แล้วก็จะตามไปตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุด น่าจะเป็นถ้าไม่มีการบ้านวันนี้ก็คงจะตอบได้แหละเย็นนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณทั้ง 6,000 Subscribe ด้วย แล้วก็ ขอเป็นอีกกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะ สู้ต่อไปพี่น้อง สู้ๆ สู้ๆ เราเป็นชาวยูทูบเบอร์ สู้ต่อไป แล้วก็อย่าลืมทำคลิปสั้น ถ้ามันไหลขึ้นมาก็นี่แหละ ยอดก็จะพุ่งประมาณนี้ อย่างที่เห็นของเอนี่นะ ยอดพุ่งจากคลิป น่าจะเป็นคลิปแบงค์ 20 นะ ตอนนี้คลิปแบงค์ 20 ก็ 900,000 กว่าวิวแล้ว คือดีใจหลาย <laughs> ขอบคุณจ้าทุกๆคนนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า